สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับผมโอเคทุกคนนะครับผมคิดว่าแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแบบรอคอยกัน แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแบบรอคอย My Mesuan กลับมากันสักทีนะครับผมโอเคคราวนี้แบบผมกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆนั่นแหละซึ่งแบบ ผมก็แบบได้แบบไปบวชมานะครับผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลายๆคนนะครับผมแบบคิดถึงกันนะครับเพื่อนๆซึ่งดูลงมาดูครับผมดูแม่น้ำเมยตอนนี้นะครับเพื่อนๆมันแบบเริ่มแบบใสขึ้นแล้วอะครับผมมันเริ่มใสขึ้นแล้วนะ แล้วก็ดูด้านหลังของเราแล้วตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสู่แบบช่วงหน้าหนาวแล้วครับเพื่อนๆโห คือแบบผมคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายเลยนะครับผมซึ่ง ในตอนที่ผมบวชผมก็อาจจะแบบไม่สามารถทำคลิปได้อะไรต่างๆนะซึ่งโอเคตอนนี้แบบผมได้สึกกลับมาแล้วนะครับผมแบบโอ้โหใครที่แบบเฮ้ย My Mesuan บวชไม่ใช่แหละคลิปที่แบบว่าจะลงนะก็นั่นแหละแต่คราวนี้นี่หัวผมก็ล้นๆไม่เป็นไรครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดแบบผมขึ้นก่อนผมจะค่อยใส่หมวกนะอย่างนี้แบบมันคือธรรมชาติอะครับผมปลอดโปร่งอะครับเพื่อนๆโอเคซึ่ง เดี๋ยว อีกไม่นาน หรอกครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ดูคลิปอะไรต่างๆครับผมคลิปเอาชีวิตรอดคลิปอะไรคอมเมนต์กันมาครับผมอยากให้ผมเข้าป่าหรือว่าทำอะไรต่างๆนะครับผมคอมเมนต์กันมาซึ่งแม่น้ำเมยนี้นะครับผมอีกไม่นานหรืออีกไม่กี่วันนะครับผมมันก็จะใสขึ้นนะ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆที่แบบติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆจะเห็นว่าแบบแม่น้ำเมยมันจะใสขึ้นนะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วแล้วก็เพื่อนๆอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์ ตอนนี้คือแบบผมอยากเข้าป่าสุดๆเลยครับเพื่อนๆนั่นแหละโอเคเอาละสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก ผมก็แบบอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าแบบผมแบบ สึกกลับมาแล้วนะเดี๋ยวแบบพร้อมทำคลิปเจ๋งๆอะไรต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูเลย นู่นๆเห็นไหม มีเรือมาด้วยครับเพื่อนๆ โอ้ เช้ามานี่ก็แบบเรือเยอะจัดอะครับผม ดูวิวบรรยากาศสวยๆด้านหลังผมอะ โว้ดูหมอกยังลงเต็มเลยอะเห็นไหม ทุกคน หมอกลงเต็ม ด้านหลังท่านลำไยครับผมนี่ ลำไยเห็นไหม ดูท่านลำไยยิ้มนี่ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวแบบเราก็พร้อมที่กลับมาสร้างสรรค์ผลงานอะไรดีๆต่างๆเยอะแยะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมกดไลค์ด้วยไปอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์มา